มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความจริงใส่แจ๋วมาแล้วที่นี่ ได้สาระความรู้มากมี เป็นรายการดีคือที่นี่ความจริง
สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่รักนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราก็กลับมาพบกับรายการที่นี่ความจริงนะคะ ส่งความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ถึงพี่แมวเหมือนเดิมนะคะ เพราะพี่แมวดูเราอยู่อาจารย์ตุ้มถูกจับตาโดยพี่แมวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำรายการดีๆค่ะเดี๋ยวโดนดุนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะ จากท่านอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะคะ ขออนุญาตก่อนนะคะ อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ อาจารย์พนัสท่านเป็นอดีตอัยการนะคะ แล้วก็อดีตเคยเป็นอาจารย์พิเศษของสาขาที่อาจารย์ตุ้มสอนอยู่คือสาขากระบวนการยุติธรรมนะคะ สอนที่ธรรมศาสตร์ หลังจากนั้นค่ะ อยู่ไปมานะคะ รู้อีกทีว่าอาจารย์มาเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์นะคะ ธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็อยู่ไปอยู่มาก็เห็นท่านออกมานะคะ พูดให้กับฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็คือนักกฎหมายฝ่ายประชาธิปไตยนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะ ท่านอาจารย์พนัสจะมาเปิดประเด็นนะคะ ในเรื่องของอำนาจการถอดถอนของสนช.นั้นมีหรือไม่นะคะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะ อาจารย์สบายดีนะคะ
ครับก็ยังพอไหวอยู่
พอไหวนะคะอาจารย์ต้องไหวค่ะ
ครับ
ต้องช่วยให้ความรู้ประชาชนไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์
ครับครับครับก็ยินดีครับครับ
ค่ะ
นี่
อาจารย์คะ เอาในเรื่องของการถอดถอนอยากได้ความหมายของคำนี้นิดนึงค่ะไอ้การถอดถอนนะคะอาจารย์ เพราะที่ตุ้มเคย รู้มาเนี่ยมันจะเป็นการถอดถอนในระบอบของประธานาธิบดีเท่านั้น
ครับก็ถ้าจะว่างั้นก็ได้นะฮะคือการถอดถอนนี่เราก็แปลมาจากคำว่า impeachment
ค่ะ impeachment ค่ะ
นะระบบ impeachment ที่เรารู้จักกันมันก็มีอยู่ในรัฐสภาของสหรัฐเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งอำนาจการถอดถอนก็เป็นอำนาจของวุฒิสภาเขา
ค่ะ
นะฮะ นั้นเมื่อตอนร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ย ก็เลย มีการ อะไรมีคนที่เขานำ
นำมาเสนอ
มาเสนอนะฮะริเริ่มเสนอเข้ามานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะเห็นกันว่า รัฐธรรมนูญ ที่ต้องการจะสร้างขึ้นมาตอนนั้นเนี่ย ต้องการจะให้เป็นนกลไกในการที่จะปราบ นักการเมืองขี้โกง
ค่ะ
นะต้องการจะปราบคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นนอกเหนือไปจากเรื่อง impeachment หรือการถอดถอนนี้แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าองค์กรที่เกิดขึ้นมาก็จะมี ศาลรัฐธรรมนูญ มีสำนักงาน ป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะฮะอันนี้เป็นสององค์กรใหญ่ออกสององค์กรสำคัญเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามามีเกี่ยวข้องกับเรื่องถอดถอนเนี่ยนะครับ ส่วนอำนาจถอดถอนนั้นเนี่ย ก็ให้ไว้ที่วุฒิสภาเป็นการล้อของสหรัฐอีกทีอันนี้มันก็นำไปสู่เหตุผลที่ว่าทำไมถึงสวใน
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญ2540เนี่ย ถึงต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะ เพราะอำนาจถอดถอนเนี่ย เนื่องจากว่า ผู้ที่เขาจะถูกถอดถอนเนี่ยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
หมายความได้รับอาณัติจากประชาชนมา เพราะฉะนั้น องค์กรหรือผู้ที่มีอำนาจถอดถอนได้ก็ควรต้องได้รับอาณัติจากประชาชนในทำนองเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งทั้งหมด มันตั้งแต่เมื่อปี 2543 เราเริ่มมีวุฒิสภาเป็นชุดแรกนะครับที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดภายใต้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
2540 แล้วว่าที่จริงแล้วก็คงเป็นชุดแรกแล้วก็ไม่รู้จะเป็นชุดสุดท้ายหรือเปล่านะนั่นคือชุดแรกที่เป็นสวที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะสมาชิกวุฒิสภาก่อนหน้านั้นเนี่ย ถ้าตั้งแต่มีมาตั้งแต่ปี 2490 เนี่ยนะครับเป็นแตกตั้งมาตลอดนะครับครับ
แต่งตั้งมาตลอดค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือเหตุผลในเชิงหลักการและทฤษฎีนะครับ ว่าในเมื่อจะถอดถอนคนที่เขาได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนได้รับอำนาจมาจากประชาชน
ค่ะ
ก็ต้องให้องค์กรซึ่งได้รับอำนาจมาจากประชาชนเช่นเดียวกันผู้ถอดถอน
ค่ะ
ทีนี้พอมาต่อมารัฐธรรมนูญ2550เนี่ยหลังจากการทำรัฐประหาร2549เนี่ย วุฒิสภาก็เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่ามีมาจากเลือกตั้ง ครึ่งหนึ่ง เกินครึ่งหนึ่งไปคนเดียวนั่นเองมั้ง76กับ
ค่ะ
74ฮะ <coughs> ส่วนอีกครึ่งหนึ่งหรือ74คนนั้นมาจากการสรรหา
ค่ะ
ฮะซึ่ง ตอนหลังต่อมาเขาเรียกว่ามาจากการลากตั้งใช่ไหมฮะที่เข้าใจกันอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ในแง่ความชอบธรรมเนี่ยในเชิงทฤษฎีเนี่ย มันก็ลดน้อยลงไปแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสวซึ่งมาจากการสรรหาเนี่ยก็เราก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าใครเป็นผู้สรรหาเขาเข้ามา
ค่ะ
อย่างกรรมการสรรหาก็มีทั้งหมดแค่ รู้สึกจะ7ท่านเท่านั้นเอง
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นได้คะแนนแค่4คะแนนก็ได้เป็นสวแล้วนะครับ
ได้แล้ว ค่ะ
แต่โอเคเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่เพียงแต่แค่นั้นนะ ไอ้กว่าที่เขาจะฝ่ามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเขาต้องได้รับอาณัติจากประชาชนเหมือนกันก็คือโดยเฉพาะยิ่งคนในสาขาอาชีพเขา
อืม
นี่เขา
ค่ะเขาอ้างอันนี้ค่ะ
อ้างอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องรับฟังเขาเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพราะผมไม่แน่ใจว่า รัฐธรรมนูญซึ่งกำลังจะร่างกันอยู่เนี่ย ซึ่งจะเป็น57หรือ58ไม่ทราบเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเขาคงจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญพอสมควร เผื่อๆเขาอาจจะเอาระบบสรรหามาใช้ทั้งหมดเลยก็ได้
ค่ะ
แม้แต่การเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส
ก็เท่าที่ตุ้มดูจะเหมือนว่าที่จะเป็นพิมพ์เขียวของพรรค ของพทมพันธมิตรนะคะจะเป็นพิมพ์เขียวของพันธมิตรมากกว่า
ครับ เขาเรียกการเมืองใหม่ไง
ค่ะ
70-30 อะไรของเขาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เลือกตั้งตรงจากประชาชนเนี่ยอาจจะแค่
ค่ะ
30%
แต่เราหวังว่าไม่ใช่แล้วกันนะคะอาจารย์เพราะว่าเราต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริง
ผมคิดว่าก็ลำบากนะแต่ทีนี้เขาก็อาจจะอ้างพม่าก็ได้มั้ง นี่พม่าเขากำลังจะแก้รัฐธรรมนูญเหมือนกันนี่
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ยอมแก้ที่ของเดิมที่กำหนดไว้แล้วว่าจะต้องมีอย่างน้อย20คนนะ สงวนไว้ให้สำหรับ เผื่ออาจจะมีลักษณะแบบนั้นก็ได้รัฐธรรมนูญไทย
ค่ะแต่ถ้า 20คนเราก็ไม่ว่าค่ะอาจารย์
ถ้าหากว่าจะมีใครมาต่อว่าว่าเป็นไม่เป็นประชาธิปไตยเขาอาจจะอ้างในอ้าวที่ของพม่า
อยู่ในรัฐธรรมนูญไงแล้วก็อยู่ในรัฐธรรมนูญด้วย
อยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยนี่ใช่ไหมก็เป็นประชาธิปไตยแล้วล่ะเป็นประชาธิปไตยอย่างน้อยก็เป็นประชาธิปไตยแบบไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความคล้ายคลึงกับของพม่าด้วยอาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องถอดถอน กระบวนการการถอดถอนเนี่ย ตามรัฐธรรมนูญ2540เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็น จุดกำเนิด ของระบบถอดถอนเนี่ยนะฮะ ก็ให้มีการริเริ่มจากการให้สส หรือสสกับสว นะสามารถที่เข้าชื่อ
ค่ะ
ให้ถอดถอน ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนี้ลงมาได้ แล้วก็ให้ประชาชนตอนสมัย
ค่ะ
40 ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึก 50,000 คนเข้าชื่อกันก็ได้
ค่ะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งสำหรับ ผู้ดำรงการตำแหน่งทางการเมืองซึ่ง 1ร่ำรวยผิดปกติ
ค่ะ
นะแล้วก็2ความผิด กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่
ค่ะ
นะ
ทุจริตหน้าที่ค่ะ
3แล้วก็ อะไร ทำผิดรัฐธรรมนูญ นะหรือทำหรือกระทำการใดๆซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะ
ค่ะ
ก็เนี่ย 3-4 อย่างหลักๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเหตุที่ให้มีการถอดถอนได้ ทีนี้ การยื่นเนี่ย ก็ต้องยื่นที่ประธานวุฒิสภา
ค่ะ
นะยื่นคำร้องขอถอดถอนเนี่ย วุฒิสภาได้รับแล้วก็ต้องตรวจสอบว่าโดยเฉพาะยิ่งในกรณีซึ่งประชาชนเข้าชื่อกันก็ต้องตรวจสอบความถูกต้อง นะว่าเป็นคนที่ลงรายชื่อมาจริงหรือไม่อะไรเขาก็มีกระบวนการเขา แต่สำหรับสสสวยื่นเนี่ยก็การตรวจสอบไม่ยากอะไร
ค่ะ
นะครับ แต่เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่ใช่อำนาจหน้าที่อะไรของทางประธานวุฒิสภาในขณะนั้นเป็นหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์
ค่ะ
ตรวจสอบให้เท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็ต้องส่งกลับไปปปช ส่งมาให้ปปช ปปชนี่จะเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการทำการไต่สวน ว่าผู้ที่ถูกร้องนั้นน่ะได้กระทำผิดตามข้อกล่าวหาหรือไม่
ค่ะ
นะฮะ อย่างเช่นกรณีซึ่งกำลังจะมีการถอดถอนกันในขณะนี้ซึ่งเป็นประเด็นกันอยู่ในขณะนี้ก็คือ ข้อกล่าวหาที่ว่า กระทำผิดต่อรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง เรื่องที่ไปค้างอยู่ ค้างพิจารณาอยู่ ที่สนชเนี่ยสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นกรณีที่จะถอดถอนคุณสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณนิคมไวยรัชพานิช
ค่ะ
อดีตประธานวุฒิสภา
ค่ะ
นะครับ ก็เลยเป็นประเด็นซึ่งมีการ ถกเถียงกัน ทั้งภายในสนช.เองและก็ภายนอก
ค่ะ
ก็มีผู้แสดงความคิดเห็น หลากหลายนะฮะแต่สรุปได้ก็คือว่า ฝ่ายหนึ่ง เขาก็เห็นว่าเขาถอดถอนได้ฝ่ายที่ว่านี้ก็คือบรรดาสมาชิกสนช.ทั้งหลาย
ค่ะ
รวมทั้งฝ่ายที่ อยู่เป็นฝ่ายตรงกันข้าม กับรัฐบาลเดิม ตรงๆก็คือว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วไงคะอาจารย์ค่ะ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่า สนช.ไม่มีอำนาจถอดถอน เพราะอะไรด้วยเพราะอะไร เพราะเหตุว่าในรัฐธรรมนูญชั่วคราว
ค่ะ57
2557เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีบทบัญญัติไว้เลย ว่าให้มีการถอดถอนได้
ค่ะไม่ได้พูดถึงเลย
ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ
ค่ะ แต่เขาได้กำหนดไหมคะว่าสนชมีหน้าที่อะไรบ้างในรัฐธรรมนูญปี
แต่ เขากำหนดครับเขากำหนดนะฮะแต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการถอดถอนครับมีพูดถึงอำนาจหน้าที่ต่างๆไว้นะฮะ
57 ค่ะ แต่ไม่พูดถึงการถอดถอนเลยค่ะ
ทีนี้ ทางสนช.เองเนี่ยเนื่องจากนี้เป็นประเด็น ก็เลยมีการ คือทางสนช.เขาต้องการที่จะหาฐานทางกฎหมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนื่องจากในตัวรัฐธรรมนูญ2557ไม่มีบทบัญญัติไว้โดยตรง เขาเลยจำเป็นต้องสร้างเป็นข้อบังคับขึ้นมานะเขาก็เลยเอาไปกำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมของสนช.เนี่ยซึ่งเขาจำเป็นจะต้องมีแล้วพอเกิดสนช.ขึ้นมาใช่ไหมก็ต้องมีข้อบังคับการประชุมเหมือนของ
อืม ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎรหรือของวุฒิสภานั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
ว่าที่จริงการทำข้อบังคับไม่ยากอะไรก็ไปลอกเอาของเก่ามาเท่านั้นเองเดิมมันเคยมีอยู่แล้วฮะ
อันเก่ามา ค่ะแล้วก็เปลี่ยนหัวข้อ ค่ะ
แต่ทีนี้ที่สำคัญก็คือเขามีหมวดนี้เข้าไปด้วยหมวด10ว่าด้วยการถอดถอนและการให้บุคคลพ้นจากตำแหน่งเนี่ย
อันนี้เพิ่มเองเหรอคะ
อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มขึ้นมาเองแน่นอน เพราะว่าใน
หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในอันเก่าก็ไม่มี อันของสภาไม่มี
อันเก่าสมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่าไม่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ของสภามีดิครับ ของสภาเดิมมีดิฮะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้วุฒิสภาผู้พิจารณามันต้องมีกำหนดไว้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ของสภามีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ข้อบังคับอันเก่าไม่มีของสภาผู้แทนของรัฐสภาและของวุฒิสภานี่ต้องมีแน่นอนครับครับ
มีค่ะ ค่ะ
แต่นี้ในเมื่ออันนี้มันเกิดมีประเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ เขาเลยเลี่ยงว่าในเมื่อไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ2557เนี่ยเขาไปเอากฎหมาย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 มาเป็นฐาน
ค่ะ
นะโดยเฉพาะยิ่งคืออ้างมาตรา 58 เลย
ค่ะ
โดยบอกว่าในเมื่อมีการคำร้องขอถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งตามมาตรา 58 เนี่ย แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็กำหนดเป็นข้อข้อไปซึ่งก็เป็นการล้อของเดิมนั่นแหละ
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ก็ในเมื่อไม่มีรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญ2557ไม่มีเนี่ย เขา
ไปเอาเรื่อง
จะอาศัยอะไรจากรัฐธรรมนูญ2557เนี่ยรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันต้อง มีฐานมาจากตัวรัฐธรรมนูญเอง
ค่ะ
เพราะสนชนี่เขาเกิดมาจากรัฐธรรมนูญ2557นี่
ค่ะ
ใช่ไหมมันต้องหาฐานจากในตัวรัฐธรรมนูญ2557นี่เอง ก็เขาก็เลยบอกถ้างั้นก็อาศัยมาตรา 5นะฮะแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในข้อบังคับเนี่ยเขาพูดถึงมาตรา5ไว้ชัดเจนยังไงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องไปอ่านจากไอ้คำปรารภเขาอีกที แต่ถ้าให้อ่านจากตัวบทเลยเนี่ย ตั้งแต่ข้อ146เป็นต้นไปเนี่ย เขาอาศัยพรบปปชเนี่ยพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าในเรื่อง
ค่ะ
ของปปชเนี่ย 2542ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าพรบปปชเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเกิดมาตั้งแต่2542นั่นหมายความว่าเกิดโดยอาศัยรัฐธรรมนูญนี่เป็นกฎหมายลูกเนี่ยใช่ไหมเป็นอาศัยรัฐธรรมนูญ2540นะครับ
ค่ะใช่ตั้งแต่ 2540ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม้แต่ใน2550เองเนี่ยรัฐธรรมนูญ2550เองเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นพื้นฐานอะไรของปปชนี่ซึ่งมีประเด็น
ค่ะ
ที่เคยมีการ โต้แย้งกันมาตลอดไงฮะ
ค่ะ
ว่าปปชคณะนี้ไม่น่าจะมีความชอบธรรมที่จะทำอำนาจทำ
ถูกต้องเพราะ ค่ะ
หน้าที่ได้ นะเพราะได้รับการแต่งตั้งจากใครอ่ะ
เพราะไม่มีกฎหมายลูก
สมัยนั้นอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมรู้สึกจะตั้งโดยคมชเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ไม่มีการโปรดเกล้าอะไรที่เคยเป็นประเด็นเนี่ยถูกไหมฮะแต่เขาก็ยังทำหน้าที่เขามาโดยตลอดเนี่ย
ค่ะ
แต่นี่ที่สำคัญคือคราวนี้เองเนี่ย มันชัดเจนซึ่งไม่รู้จะชัดเจนยังไงว่าในรัฐธรรมนูญ2557เองรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยไม่มีบทบัญญัติไว้เรื่องการถอดถอนเลย
ไม่ได้พูดถึงการถอดถอนเลย
ก็เลยจำเป็นต้องไปหยิบเอากฎหมายปปชนี่มาใช้เป็นฐานในการที่สร้างข้อบังคับนี้ขึ้นมา
ค่ะ แต่ขณะเดียวกันกฎหมายปปชที่อ้าง
อันนี้ก็เท่าเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับตัวเอง
ค่ะแต่ขณะเดียวกันการที่หยิบกฎหมายปปชมา2540เนี่ยก็ใช้
2542
2542เนี่ยก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับ40ซึ่ง 40มันยกเลิกไปแล้วด้วย
ฮะ ใช่ 2540ครับ โอ้ยกเลิกไปตั้งแต่
มันก็ไม่มีว่าไอ้40 42ที่มันล้อกับ40เนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช้ได้แต่ว่าปปชก็ใช้อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช้อยู่โดยเขาอ้างว่าเขาอยู่ต่อมาได้เนี่ยโดยอาศัย คำสั่งหรือประกาศของคมช.ในขณะนั้นไง
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม2549เนี่ย ยึดอำนาจ
ค่ะ
ตอนแรกตั้งชื่อคปคใช่ไหม
ค่ะ
แล้วต่อมาเปลี่ยนเป็นคมช
ค่ะ
นะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติอะไรเนี่ยนะ
มันหลายชื่อมากอะมันงง
อันนี้เขาก็เลยมีชีวิตยืนยาวกันต่อมาจนถึงเดี๋ยวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ยืนยาวมากค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำไอ้กฎหมายลูกที่มาทำงานเลยในวิธีการทำงานของเขาก็ไม่มีเขายังใช้ของเดิมอยู่ตลอด หรือเขาเริ่ม
เขาใช้เนี่ย2542เนี่ยเป็นฐานของเขานานตลอด แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโยงกับ25รัฐธรรมนูญ2550ได้ยังไง ซึ่งมันไม่เคยเป็นประเด็นที่เอาขึ้นมาโต้แย้งเลยนี่ครับ
ค่ะอาจารย์ก็สงสัยต้องไปถามคนที่เขียนรัฐธรรมนูญค่ะปี50
ก็คณะนี้เขาตั้งหลายคนเขาก็เข้าไปอยู่ในเนี่ยในคราวนี้นะ
ว่าเขาคิดยังไง ว่าเขาคิดยังไง ใช่ค่ะ
เขาเป็นตัวเก่งที่จะมาเป็นเนี่ยกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนี่
มาเป็นสนชกัน ค่ะ
ใช่ไหมเขาของสปชเขาเลือกเท่าไหร่15
ใช่ค่ะ
คนเนี่ย แล้วทาง คออะไรอันนี้คสชใช่ไหม
คสชค่ะ
จุดปัจจุบันนี่คสช
ค่ะคสชค่ะ
เขาตั้งไว้อีก5 คนเห็นว่างั้น นั้นเราก็ต้องรอดูว่า20
ค่ะ
อรหันต์นี่เป็นใครบ้าง แต่ก็พอจะรู
ค่ะรู้แล้วค่ะ
้ ตัวกันอยู่แล้วครับ
รู้แล้วบางคนก็เป็นอธิการบางคนก็จะมีอยู่นะคะ
รู้ด้วยซ้ำไปว่าใครจะมาเป็นประธานคณะกรรมาธิการคณะนี้
อาจารย์รู้แล้วเหรอคะ
เขาเก่งกันอย่างนั้นก็คิดว่าคงไม่พลาดอะฮะตัวเต็งมาอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ อะไรจะเกิดตอนนี้ก็ต้องใช้เพลงได้ปีค่ะอย่างเดียว ค่ะ อาจารย์คะแล้วสรุปแล้วเนี่ย
เลดี้บีใช่
อำนาจการถอดถอนของสนชก็ไม่ได้มี
โดยความเห็นผมว่าไม่มีแล้วเอามาตรา 5มาใช้ก็ไม่ได้
อาจารย์
จะบอกว่าเป็นประเพณีการปกครองของระบอบประชาธิปไตย
มันไม่ใช่ประเพณีอ่ะ
มันจะเป็นประเพณีได้ไงมันเพิ่งปรากฏว่ามี ในสมัยเมื่อมีรัฐธรรมนูญ2540 2550นี่เท่านั้นเอง
ค่ะ
การถอดถอนเนี่ย
เพราะฉะนั้นกับคำว่าประเพณีของอาจารย์หมายความว่าต้องตีความแบบทำซ้ำซากกี่รอบคะถึงจะเป็นประเพณีได้
มันควรจะต้องเป็นทำกันมานานและทำซ้ำๆกันหลายครั้งมากแหละจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยของเรานะ
ค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าบางอย่าง ค่ะ คือเรานักกฎหมายนะคะเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ชัดเจนด้วยว่าสิ่งที่ เวลาคนเขาอธิบายให้เราฟังเนี่ยนะคะบางทีเขาอ้างประเพณีปฏิบัติมาตลอดเนี่ยนะคะซึ่งนักกฎหมายอย่างที่แบบ
ครับ
ที่อยู่ด้านประชาธิปไตยก็จะบอกเลยว่า ประเพณีปฏิบัติเนี่ยมันใช้เวลานาน
ครับ
สะสมมานานมากจนกระทั่งแบบ เกิดมาแล้วก็เจอแบบนี้แล้วแต่เกิดอะไรเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่า
คือมันเถียงได้ไงอาจารย์ คือถ้าเขาบอกว่านี่คือประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยไทยเนี่ย เถียงง่ายนิดเดียวบอกถ้ามันก่อนหน้ารัฐธรรมนูญ2540ไปรัฐธรรมนูญ25อะไร34 25 21อะไรเนี่ยย้อนกลับไปจนถึง 2475มีป่ะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะว่าของเราใช้ระบอบรัฐสภาแบบของอังกฤษ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของอังกฤษเขาไม่มีระบบ
เขาไม่มีการถอดถอน
ไม่มีการถอดถอนระบบรัฐสภาเขาว่าอำนาจรัฐสภาเขาเป็นใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะอำนาจของรัฐสภาใหญ่เหนือคนอื่นเพื่อนนั้นถ้าจะเกิดมีการพิจารณาอะไรต่างๆรัฐสภาเขาตัดสินได้ครับ
ค่ะ อาจารย์ครับประเด็นแบบนี้เนี่ยนะคะ สำหรับนักกฎหมายด้วยกันเองเกิดความสับสนไหมคะเพราะว่าตีความคนละเรื่องเลย
เราวันที่เรา ในวงการนิติศาสตร์ไทยเราเนี่ยนะฮะขณะนี้เราไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะอาจารย์บางคนบอกว่าไม่รู้จะสอนยังไงแล้วต้องเผาตำราทิ้ง
ค่ะ
เพราะมันยึดอะไรเป็นหลักไม่ได้เลยตอนนี้นะ มันตีความไปตามสถานการณ์นะตีความกฎหมายเพื่อที่จะ ให้อะไร ให้มันมีผลตามที่ตัวเองต้องการ ใช่ไหม
มีธงเอาไว้ก่อน
มีธงเอาไว้ก่อนเพราะนั้นการตีความกฎหมายมันไม่ได้อาศัยหลักอะไรเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
สรุปแล้วก็คืออาศัยเนี่ย การเล่นแง่เล่นมุม กับความหมายในทางภาษาเท่านั้นเอง
แล้วก็ใช้ช่องว่างบางช่องว่างนะคะ
นะฮะหรือบางอันก็เอาดื้อๆเลย
ค่ะ
ถูกไหมก็ฉันบอกว่าฉันจะมีอำนาจเนี่ยใช่ไหมอย่างของศาลรัฐธรรมนูญเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทั้งที่มันชัดเจนอยู่แล้ว ว่าในรัฐธรรมนูญเองก็ไม่ได้ให้ตัวเองมีอำนาจอะไรเลยที่จะไปตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปลากเอามาตรา 68 มาใช้จนได้ไงนะ
ค่ะค่ะ
แต่นี้ที่เป็นประเด็นชัดเจนเรื่องนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ไอ้ถึงแม้ว่าจะมีถึงแม้จะถือว่าเป็นประเพณีนะฮะ การปกครองประเทศไทย ในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย แต่เขามีเงื่อนไขนะฮะบอกว่าแต่ประเพณีการปกครองดังกล่าวต้องไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนี้ รัฐธรรมนูญนี้คือรัฐธรรมนูญ2557 อาจารย์ก็เป็นนักกฎหมายเหมือนกันถูกไหมฮะ
อันนี้มันไม่มีค่ะ มันไม่มีอ่ะมันไม่ปรากฏแล้วจะเอามาจากไหน
ก็ถ้าไปเอามันก็ขัดกับนี้สิเพราะตามนี้เขาไม่มีนี่ใช่ไหมก็เท่ากับเป็นการสร้างเพิ่มขึ้นมาใหม่นี่
ใช่ค่ะมันก็เสริม ค่ะ ขยายอำนาจตัวเอง
เป็นเนื้องอกออกมาดิ
ค่ะ
เป็นเนื้องอกของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อาจารย์อีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ ประชาชนสงสัยนะคะว่า ในเมื่อทั้งคุณสมศักดิ์แล้วก็ คุณอะไรนะคะ
นิคม
คุณนิคมทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่แล้วคือจบไปแล้วทุกอย่างถูกยุบหมดแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วจะไปถอดถอนเขาเรื่องอะไรคะอาจารย์
ครับอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งอาจารย์
อันนี้มันแปลกมากๆเลยค่ะอาจารย์
อันนี้มีการหยิบยกกันขึ้นมา
ค่ะ
คือฝ่ายที่เห็นว่า นอกเหนือไปจากที่ว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราว257ไม่ได้บัญญัติไว้ชัดเจนแล้วนะให้มีอำนาจเนี่ยนะ
ค่ะ
มันอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาเป็นประเด็นที่จะต้องพิจารณาด้วยเช่นกัน เพราะความหมายเรื่องการถอดถอนเนี่ยนะฮะมันมุ่งไปที่ว่า
ค่ะ
เพื่อ อะไร เพื่อที่ให้หยุดการกระทำอะไรที่มันเป็นเรื่องผิดเนี่ยนะฮะก็ต้องให้ออกจากตำแหน่งซะเพื่อป้องกันให้มันเกิดความเสียหายอะไรลุกลามมากยิ่งขึ้นต่อไปถูกไหมฮะ
ให้หยุดการทำงาน ค่ะ ใช่ค่ะให้ออก ตำแหน่งซะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเพ่ง มันต้องเพ่งไปที่ตัวตำแหน่งการดำรงตำแหน่งเป็นสำคัญ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้นั้นไม่ได้ลงตำแหน่งแล้วเนี่ย ไอ้ความที่กริ่งเกรงว่ามันจะเกิดอะไรเสียหายมาจากการลงตำแหน่งเขาเนี่ย มัน ก็หายไปแล้ว
มันก็ไม่เกิดแล้วอะ
ใช่ไหมเขาพ้นตำแหน่งแล้วนี่
ค่ะ อาจารย์มันจะเทียบเคียงกับกรณีนี้ได้ไหมคะมีครั้งหนึ่งซึ่งในสมัยก็เร็วๆนี้เองนะคะน่าจะเป็นปี56ที่มีการจะถอดถอนในไม่ใช่ถอดถอนจะแบบ ถอดถอนนะคะเพราะว่ามีคนยื่นไป นายพระสุเทพ
อ๋อ
นะคะที่เขาเคยดำรงตำแหน่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีสักอย่างหนึ่งแล้วก็บอกว่า
ฮะ
พอไปถึงขั้นของวุฒิสภาบอกว่าเขาไม่ดำรงตำแหน่งแล้วก็จบไปละ
อันนี้ผมไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
นะคะมันมีกรณีเกิดขึ้นค่ะอาจารย์
เพียงแต่ว่า เรื่อง เรื่องคุณอภิสิทธิ์มากกว่ามั้ง
ไม่ค่ะนี่นายสุเทพเขาทำผิดอะไรไม่ทราบจะถอดถอนเขาออกเลยคะ แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า ก็บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วเขาเคยเป็นรัฐมนตรี
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ค่ะ
คงจะเป็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นของเขาไง
เขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นแล้ว
อ่า อ่ารู้สึกในที่สุดก็ ถูก กกตไม่ใช่วินิจฉัย ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งที่นั่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้ ในเมื่อเขาเอง จะมีคนมาขอถอดถอนเขาใช่ไหมเขาก็ต่อสู้เขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว
ค่ะ ค่ะแต่ในกรณีนายอภิสิทธิ์เนี่ยค่ะเขาจะเป็นกรณีที่ว่าใช้หลักฐานปลอม
ฮะ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วบอกว่าก็คือว่าหลักฐานปลอมไงมันเป็นความผิดอาญา ซึ่งมันคนละเรื่องกับตำแหน่งมันไม่ใช่คือตั้งแต่เข้ามา
ไม่แต่มันมีเรื่องขอถอดถอนด้วยไม่ใช่เหรอฮะซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินออกไปว่าในเมื่อ
ค่ะ จบไปแล้ว
เขาพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยใช่ไหมก็จบแล้วใช่ไหมฮะ
คือตัดสินในบางช่วงเวลามั้งคะอาจารย์จะคิดแบบหนึ่งบางช่วงเวลาคิดอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
แต่ทีนี้ถ้าหากว่า ผมว่าไม่เกี่ยวกับช่วงเวลา <laughs> มันเกี่ยวกับว่าผู้ที่จะถูกพิจารณาอยู่ข้างไหนมากกว่า
คือใคร
คือใครมากกว่า
คือคนที่ถูกพิจารณาอาจารย์คะแล้วอย่างนี้เนี่ย คนที่เรียนนิติศาสตร์หรือว่าคนที่ปฏิบัติงานในกระทรวงกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะนะคะ กลุ่มคนที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยเวลาเห็นปัญหาพวกนี้รู้สึกกันยังไงคะอาจารย์อาจารย์ได้ยังคุยกับพวกบรรดาเพื่อนๆไหมคะ ว่า
ก็เท่าที่คุยกันก็คืออย่างนี้ฮะ เขาก็มีความรู้สึกว่ากฎหมายนี่มันยังไงมันไม่เป็น มันไม่เป็นกฎหมายแล้วไง นะฮะ
หลักไม่เป็นหลักแล้วต่อไปนี้
หลักไม่เป็นหลักแล้วใช่มันไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไรแล้วในการที่จะใช้พิจารณา
อาจารย์มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
มันไม่มีมาตรฐานมันไม่ใช่แค่ double standard อ่ะ
ค่ะ
มันอาจจะไม่มี standard เลย
มันไม่มี standard เลยค่ะ
ฮะ ไม่มีมาตรฐานเลยเลย
ค่ะ
มันสุดท้ายถามว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรเนี่ยเขาพูดได้อย่างมากคือแค่นั้น
ความพอใจ
มันก็พิจารณาอยู่ที่ว่าใครเป็นผู้เกี่ยวข้องในกรณีนั้นเท่านั้นเอง
อาจารย์ถ้ากรณีแบบนี้นะคะสมมุติว่าในที่สุดแล้วทำไปอย่างที่เขาต้องการเนี่ยนะคะ
ครับ
จะถอดถอนหรือจะอะไรก็ตาม แล้วถ้าเรามีประชาธิปไตยกลับคืนมาเนี่ย เราสามารถจะแก้ไขได้ไหมคะอาจารย์เพราะเดี๋ยวรัฐธรรมนูญมันก็จะล็อกหมดเลยอ่ะ
มันก็มีตัวอย่างมาบ้างแล้วนะเมื่อไม่นานมานี้ก็คือที่ตุรกี นะก็ มีวิธีการก็คือว่าเขาต้องออกกฎหมายมายกเลิก ไอ้สิ่งที่มีการกระทำไปแล้วโดยว่ายิ่งอันนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องนิรโทษกรรม
ค่ะ
ทั้งเนี่ยกรณีตอนนี้มันก็เท่ากับเป็นการนิรโทษตัวเขาเองหมดแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ทั้ง2549และ2557เนี่ยอย่างในตุรกีก็เช่นเดียวกันมีการรัฐประหารย้อนยุคไปตั้ง30กว่าปีแล้ว พอต่อมารัฐบาลปัจจุบันของเขาเข้ามาเนี่ยเขายกเลิกกฎหมายพวกนั้นไง พอยกเลิกกฎหมายพวกนั้นความผิดก็ยังมีอยู่ก็ดำเนินคดีกับพวกนั้นได้ นะฮะแต่ไอ้กรณีอย่างนี้มันเป็นเรื่องตรงกันข้ามกันไง ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องตรงข้ามกันในแง่ที่ว่าเขาเนี่ยได้มีการลงมติ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วสนชเอาเสียงข้างมากเขาว่า
อืมค่ะ
เขาต้องยืนยันแบบนี้เพราะข้อมเขาก็ออกมาแล้ว
ค่ะ
เขามีอำนาจนะเสร็จแล้วเขาก็ไม่รู้ใครจะคัดค้านไงเขาฝ่าฝืนลงมติใช้เสียงข้างมากเป็นสำคัญ ตัดสินเนี่ย ในเมื่อเขาสมมติว่าเขาลงมติถอดถอนไปเนี่ย คำถามก็คือว่าแล้วจะฝ่ายที่เขาถูกถอดถอนเนี่ยเขาจะมีข้อต่อสู้อะไรได้ยังไงบ้างหรือไม่ ซึ่งท่านหนึ่งก็พูดมาชัดเจนแล้วคือท่านนิคมบอกว่าถ้าหากเขาถอดถอนท่านก็ต้องฟ้อง
ค่ะ
คำถามคือไปฟ้องไหน ก็คงต้องไปฟ้องคดีอาญาเป็นคดีอาญาเท่านั้นเองเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ไม่มีอำนาจหน้าที่ไปลงมติถอดถอนเขา
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อาจารย์แล้วมันมีอะไรที่เป็นของต่างประเทศนั่นฟ้องได้ไหมคะ ที่เป็นแบบรัฐสภาระหว่างประเทศอะไรอะค่ะ
คือ รัฐสภาสหภาพรัฐสภาระหว่างประเทศมันมีผลบังคับอะครับ
แต่เขาไม่มีบทบังคับเราใช่ไหมคะ ค่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำให้เห็นว่ามันมีความไม่ชอบธรรมเกิดขึ้น
มัน ก็แค่นั้นเท่านั้นเองนะ ซึ่ง มันจะมีผลในทางเขาเรียกว่าไง
ทางหน้าตา
ในแง่ความชอบธรรม
ความชอบธรรมเท่านั้นค่ะแต่จะไปบังคับอะไรก็คงไม่ได้แล้ว
ฮะเท่านั้นเองใช่ไหม มันไม่ได้ฮะเขาไม่มีอำนาจที่มาบังคับอะไรเรา
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งมันเป็นสหภาพรัฐสภานั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะเดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวพี่น้องเบรกสักครู่นะคะเรามาฟังท่านอาจารย์พนัสต่อค่ะ
ครับ